สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพวกเรา One Trainee เก้าโมงเช้า
ครั้งสุดท้ายที่ได้เป็น one trainee แล้วรู้สึกดีครับลุยเลยครับ
น้องน้อง
ครับพี่
ตึกแกรมมี่ครับ
ตัดหญ้าพี่ไม่ได้ขับแก๊ป
ตื่นเต้นมากเลยครับ นอนแบบเกือบนอนไม่หลับ
ผมนอนแต่สองทุ่มไม่อาบน้
ำเฮ้ยแต่เมื่อคืนนอนเร็วนะ
เออเมื่อคืนผมก็นอนเร็ว
อย่าซ้อนนะลูกเด็กๆเอ่อขยายออกอีกนิดนึงได้ไหม
อยากจับชัด ไม่ได้ซักเสื้อหนาว
เปล่าแล้วเนี่ย
คุณคนขึ้นแบบมีทิชชู่ไหมครับ
โอ้ยร้อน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  อันนี้เราเพิ่ง sound check กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนเก้าโมงห้าสิบสามเราเริ่ม sound check กันตอนเก้าโมงนะครับ อันนี้ผ่านมาแล้วห้าสิบสามนาที ตื่นเต้นมาก สนุกมาก แค่ sound check ก็รู้สึกว่าไฟมาแล้วครับ อยากโชว์ให้ทุกคนดูกันนะครับ แล้วทุกคนดูฟ้าวันนี้ฟ้าโปร่งมาก อ๋อผมไปถ่ายรูปนึงนะครับ อันนี้เรา sound check กันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปห้องแต่งตัวแล้วก็เริ่มแต่งหน้ากันนะครับ เดี๋ยวจะ ให้พิธีกรคนต่อไปที่ผมสบตาด้วยนะครับ นั่นก็คือโฟโต้กับตูนนะจะเป็นพิธีกรต่อจากผมเองนะครับ
ยังไม่ทันสบตาเลย
ไม่ผมผมเห็นคุณมองแล้วผมเป็นที่แสงดีมากอะเราแม่งหล่อจัด
ร้อนไหม
โคตรหล่ออะ
เฮ้ยโอ้ยยังว่าอยู่ปารีสอ่ะ
จริง มารู้สึกไงครับกับการ sound check เมื่อกี้ครับ
สนุกมากเลยครับยิน
มารู้สึกไงกับการ sound check เมื่อกี้ครับ
กังวลนิดนึงครับเพราะ blocking ก็ต้องขยายแต่เดี๋ยวใส่ใส่ลุยเต็มเฮ้ยมันเรียกว่าอะไรใส่
ใส่แรง
เออใส่ใส่เต็มมาพอโชว์จริง
อ่ะน้องอยากเป็นผู้ดำเนินรายการคนต่อไปไหม
ได้ครับ
อ่ะงั้นคุณถือเลย ผมจะส่งไมค์ต่อแล้ว
วันนี้อาจจะแปลกใจหน่อยนะครับ วันนี้เราใส่แว่นนะครับผม ฮัลโหล เพื่อนๆก็กำลังไปที่ห้องพอดนะครับผม What's up Mark What's up Khan
Hello
คืนเนี้ยโดนผมระเบิดฟอร์มแน่นอนครับผม เจอกัน วันนี้คุณร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนครับ
โอ้โหหัวผมจงเลยเนี่ย
โย่สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงห้องพักแล้วถามว่าร้อนไหม ผมบอกว่าเมืองไทยอะหน้าร้อน แต่ว่าทุกคนจะน่ารัก
มาร์คตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ เขาเตรียมตัวอยู่ครับเขา ตั้งสติอยู่ตอนนี้ นั่งสวดอยู่ วันนี้ก็จะสนุกมากเลยนะครับ ใช่ไหมครับก้าว ขนาดอยู่บนเวทีไม่มีใครมันยัง
ขนาดอยู่บนเวที
มันยังแบบ inner มันมาเลยครับ yeah ใช่ไหมมาร์ค
สิบโมงครึ่งนะเรากินหมูปิ้งไป
มากมาย
กินไปประมาณสิบไม้ข้าวเหนียวสองครับ
ผมกินไปหกครับนี่แล้วยังมีอีก
มีนี่ด้วย
ตึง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 
ปิ้งชาถุง
อยู่ง่ายเลี้ยงง่ายครับ มีใครสนใจรับพวกเราไปเลี้ยงไหมครับ สามคน
รู้สึกเหมือนแบบเป็น
รู้สึกเหมือนบอยแบนด์เลยว่ะใช่ไหม
เกิดมาไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะได้ทำ
ได้
ไปใน TikTok อะดูทำ ใส่แว่นกันแดด
โอเคครับ
สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวลิซิตี้กันด้วยนะครับ
โอเคครับ
안녕하세요 กลับมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน final look ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้แต่งเสร็จแล้วอีกประมาณ สอง ชั่วโมง เราจะลงไปโชว์กันแล้วทุกคน นี่อันนี้คือทั้งตัวของเราในวันนี้ เป็นเสื้อกล้ามนะครับ แล้วก็จะมี ชึบชั้นนอกอีกหนึ่งแล้วก็เป็นกางเกงรองเท้าบูทเท่มากผมชอบมาก นี่เป็น total look ของเราในวันนี้นะครับ ชุดเท่มากนะครับ เดี๋ยวจะไปถามกันนะครับ ว่าน้องแต่ละคนแบบว่ารู้สึกยังไงนะครับ
ก็สไตลิสต์เอามาให้นะครับ ชุดนี้ knitted แล้วก็มีเสื้อกล้ามนะครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับ มันจะถึงมันใกล้เวลาแล้วผมแบบ ใจผมมาเต้นแบบ ตุบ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 
อยากเต้นแล้วอ่ะ เป็นไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้ย วี ที อาร์ ไปดู ที วี อาร์ ถ่าย reaction ครับ
เสียงผมแหบนี้ก็คงไม่น่าร้องเพลงได้ครับ
ร้องไห้นะท้อร้องไห้ว่าแบบว่า หรือว่าเราออกดีอะไรเงี้ย
ช่วงแรกผมเหนื่อยมากแบบ บางวันบางคืนอะผมนอนอยู่ดีของผมก็ร้องไห้อะตอนนอนอะ
เราแบบกดดันตัวเองมากเกินไปกับสิ่งนั้น
ในในชีวิตมึงก็มีครั้งเดียวละทำไมมึงไม่ลองให้สุดไปเลยวะ
เออพี่พี่ดา
ผมผมจะลองแล้ว
เกือบลอง ตื่นเต้นครับทำสมาธิอยู่ ไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้เลย
ได้ไหมแฟนคลับเอาเลย
ครับ ไอ้ครับ เอาเหรอครับ ไม่เคยเห็นพ่อผมเหรอ
คิวเดียวกันเลย
หรออ๋อติดงานเขาติดงานเขามา ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนผมมาตลอดก็ คอยแบบว่าให้กำลังใจผมอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาผมกลับไปบ้านเนี่ยก็จะเป็นก็จะมีข้าวแบบว่าแม่หรือพี่ทำให้กินนะครับก็แบบพ่อที่แบบพาออกไปกินอะไรนะครับเวลาซ้อมมันเหนื่อยๆครับ ก็อยากจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจครับ ในวันนี้ก็มาถึงแล้วครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ก็มีคุณพ่อคุณแม่ ที่อาจจะมาที่แล้วก็ญาติญาติอาจจะมากลับไปกินข้าวเยอะ
เป็นครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกของผมแล้วก็เพื่อนๆที่เจ็ดคนนะครับผมก็ ทำตัวไม่ถูกครับเพราะว่าอ่ะ ผมก็เล่นฮอกกี้อย่างเดียวเนาะ ผมก็เล่นฮอกกี้อย่างเดียวอะไม่เคยมีแบบโอกาสได้ตื่นเต้นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยผมแบบ once in a lifetime
ผมตื่นเต้นจนผมหิวว่า
มันเริ่มมาแล้ว
ผมหิว
เข้าห้องน้ำอย่างน้อยหกรอบนับได้เลย
เหมือนกันครับมาเข้าไปกี่รอบครับเข้าไปเท่านั้นเข้าด้วยกัน
ก่อนหน้าวันหนึ่งจะไม่ตื่นเต้นตอนนี้เริ่มแล้วแล้วมันจะเริ่มแบบหายใจ มันจะเริ่มหายใจลำบากนิดนึง แต่ว่าไม่รู้แล้วครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้สุด
วันนี้ต้องใส่สุดจะไม่เสียดาย
โอ้โหมีทางเสียดายแน่นอนเรามาที่นี่เพื่อระเบิดฟอร์ม
ไม่ไม่ไม่เคยคิดเลยครับแบบว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องมานั่ง เต้นอะไรให้คนดูเยอะแบบนี้ครับแบบ ไม่เคยอยู่ในความคิดเลยว่าจะทำได้ขนาดนี้ลุยครับ
สาม สอง หนึ่ง one
ขอเสียงกันกับวันเพลงนี้นะ และนั่นคือความรู้สึกของน้องๆทั้งแปดคนนะครับเอาละครับเอาเดินมาแล้วเหรอเอาต้อนรับมาแล้ว
Yeah. Let's go.
ขอเสียงให้พวกเราอีกหน่อยได้ไหมครับ
ครับครับ เขาจะไม่ทักทายพวกคุณในฐานะของ One Trainee อีกแล้วนะครับเพราะถึงเวลาแล้วครับเราจะมาเขาดาวกับชื่อวงใหม่ของแปดสมาชิกพร้อมๆกันถ้าพร้อมแล้ว เขาดาวไปพร้อมกันครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และชื่อวงของแปดหนุ่มก็คือ ไอ ซี ส่งเสียงดังกับศิลปินวง ไอ ซี เลยเร็ว ดังกว่านี้
ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกับ ไอ ซี ด้วยครับ อ่าเดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันใหม่เร็วๆนี้แล้วพร้อมหน้าพร้อมตากันแน่นอนนะครับ
หมดวันแล้วครับทุกคน
เย้
ถือว่าปิดวันอย่างด้วยดี เป็นเป็นวันที่เราเตรียม energy มาตั้งแต่เมื่อคืน เพราะนอนกันเต็มอิ่มก้าวนอนไปกี่ชั่วโมง
อะไรนะครับ
นอนไปกี่ชั่วโมง
เอ่อหกชั่วโมง
เฮ้ยพอๆกัน ผมก็นอนหกชั่วโมงแต่ว่า
สำหรับวันนี้ไม่อยากตีครับ
นอนมาหกชั่วโมงแต่ใช้พลังงานไปแล้ว ยี่สิบหกชั่วโมง
ทีมนอนไปหกชั่วโมงผมนอนไปเจ็ดชั่วโมง
แต่ขิงเนาะ แต่ว่าวันนี้สนุกมากครับเพราะว่าเป็นวันที่ ถือว่าเต้นให้คนดูครั้งแรก ซึ่งตอนแรกอ่ะผมมาตื่นเต้นนะ แต่พอแบบพอพอมันเต้นครั้งแรกปุ๊บอ่ะให้คนเห็นอ่ะ
ใจมันอยากโชว์นะ
มัน
มา
มันเหมือนเราหลุดออกจาก safe zone อ่ะ
ได้
แล้วพอมันเต้นรอบที่สองรอบที่สามอ่ะมันกลับแบบ enjoy ใช่ไหม
เลยอ่ะผมหลุดไปเลยแบบเต้นไปเลย
ใช่ใช่ใช่คือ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 พอรอบสองรอบสามที่เต้นให้คนดูแบบตอนรวมพลอ่ะมันรู้สึกเฮ้ยสนุก ก้าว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 รู้สึกไง
แก้มจะเป็นตะคริวครับ
ก็ก็อาจจะ
ผมจะไม่ยิ้มอีกสองวัน
อืม
ปวดแก้มมากเลย
กินอะไรอ่ะหิวอ่ะ
เออหิวเหมือนกัน
เสร็จแล้วกินอะไร
กี่โมงอะ
เสร็จแล้วกิน
หมูท้าไหม
มารู้สึกยังไงตอนถึงเวลาตอนถึงเวลาแบบตอนเต้นแบบ
ผมจำอะไรไม่ได้เลยครับ
ผมจำได้นะรอบแรก ๆ แบบ คือยังแบบเกรงๆอายๆนิดนึงนะ แต่พอแบบลงมา
ใช่ปะ
ลงไปเต้น
มาจัด
feel มาสุดๆเลย แล้วแบบโคตรสนุกอ่ะ
เฮ้ยแต่ทั้งงานอะคือถ้าถามผมว่าผมจำ moment ไหนว่าตอนเต้นได้คือจำไม่ได้เลย จำไม่ได้จริงๆ มันอินมาก
ใช่มันแบบ คือมันแบบมันหลุดไปจากโลกนี้
ใช่ป่ะใช่ว่ามันแปลกว่ากทุกคน
มันไม่คิดอะไรเลยมันแค่แบบ รู้ว่าเป้าหมายเราเราเราต้องแบบถึงตรงนั้นอะ
เราร่างกายมันไปเองนะร่างกายมันไปเอง
โคตรสนุกเลยนะครับก้าว
ครับ
ตอนก้าวพูดชื่อเราครั้งแรกมันก็ตื่นเต้นใช่ไหม
สวัสดีครับก้าว ไอ ซี ครับ
ผมอยากให้พวกคุณจำ moment นี้เอาไว้
ผมก็ซ้อมมานานมากเลยนะ
ก็ไม่ได้ดูแย่นะ แบบไม่ใช่แบบแย่ขนาดนั้นอะโอเคครับผมว่าถึงเวลาให้ผมหยุดคุยแล้วครับผมพูดมาเยอะแล้ว
ไหนปิดปิดกล้องหน่อยทุกคน ทุกคนปิดกล้องหน่อยปิดกล้องหน่อย สวัสดีครับพวกเรา ไอ ซี นะครับ เจอกันนะครับ
ครับ